สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะ ต๊อไปเรื่อยก็จะไปที่สมุยนะคะ เป็นทริปแรกหลังจากกลับมา แล้วก็หลังจากที่ปลดล็อกโควิดด้วยนะคะ นี่เดอะแก๊งเรา ไปค่ะ เครื่องบินลำนี้นะคะที่เราจะไป หลังจากที่เราพักผ่อนกัน1คืนเต็มๆแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ซึ่งเราจะไปล่องเรือกันนะคะ แล้วก็ไปที่เกาะที่มันมีหมูป่าใช่ไหมที่ตอนนี้เขากำลังฮิตๆถ่ายรูปลง Instagram เดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปที่ท่าเรือนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะกำลังจะมาขึ้นเรือ อ๋อ นี่เรากำลังจะไปขึ้นเรือยางนะคะ เพื่อที่จะไป ขึ้นเรือใหญ่ อยู่บนเรือยาง <laughs> ไหนเรือของเราอ่ะ นี่เหรอ นี่ ว้าว นี่อยู่บนเรือแล้วนะคะ ซึ่งต้องกินยาแก้เมา เดินชมเรือกัน เรือลำนี้นะคะ มีสปอนเซอร์คือ นี่นะคะ คนนี้นะคะ สปอนเซอร์ของเรานะคะ พี่ต้น เรือเราเองคงจะไม่มีได้ ถึงแล้วนะคะกำลังจะลงไปเล่นน้ำ ที่เกาะแตน เรามาต่อที่เกาะมัดสุมนะคะ เกาะที่เขาว่ามีหมู โอ้ยแต่ตอนนี้ร้อนมาก ทรายร้อนสุด เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมง คือถ้าใครจะมาแนะนำให้มาช่วงเย็นๆหน่อยนะ แดดร่มลมตก แล้วหมูเขาก็จะออกมาเล่นน้ำด้วย หมู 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 หมู
Oh yeah.
อยากเล่นกับหมูตัวเล็กอ่ะ น่ารักมากเลยอะดูดิ หมูไม่เล่นด้วย หมูบอกอย่ายุ่งกินข้าวอยู่ หมดภารกิจของวันนี้แล้วนะคะ ก็ไปทั้งดำน้ำแล้วก็มาเกาะหมูเรียบร้อยนะคะสำหรับทริปเกาะสมุยของเรา เดี๋ยวจะไปแล้วดีกว่า เราจะไปถ่ายรูปสวยๆดีกว่า